นายกรัฐมนตรีและคณะลงพื้นที่ติดตามแผนบริหารจัดการน้ำการแก้ปัญหาลุ่มน้ำเพชรบุรี ส่วนพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีนำคณะลงพื้นที่ตรวจความพร้อมการจัดการน้ำหลากที่อยุธยา พรรคยุทธศาสตร์ชาติลงพื้นที่ตลาดชาวสยามนนทบุรีแจกน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 หน้ากากอนามัยผ้ากันเปื้อนช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้ารองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำส่งเรือเร็วร่วมวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติที่อำเภอบางซ้ายอยุธยา พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมควงณัฐพลเชี่ยวชาญอักษรว่าที่ผู้สมัครสกเขตพระโขนงพร้อมผู้บริหารบริษัทธนัทเฮิร์บพาณิชย์จำกัดมอบถุงยังชีพและสมุนไพรฟ้าทลายโจร 50,000 กระปุกให้ชาวพระโขนง 44 ชุมชนในสถานการณ์โควิด -19 ขณะด้านตำรวจภูธรภาค 3 สนที่กำลังเจ้าหน้าที่จับกุมนักค้ายาพร้อมยึดยาบ้ามูลค่ากว่า 12 ล้านบาท รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่เกาะ 4 เกาะ 5 เมืองพัทลุงเก็บวัตถุพยานมัดตัวคนร้ายคดีขโมยรังนกขุมทรัพย์พันล้านกลางทะเลสาบภาคใต้ จับแก๊งขนน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าจากจังหวัดนราธิวาสรวบ2ผู้ต้องหายึดของกลางได้มูลค่ากว่า 11 ล้านบาท รู้ทันข่าวเด่นรู้ทันเหตุการณ์รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวติดตามได้ในประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสาร ทุกกระแส ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันค่ะ เราพบกันเป็นประจำที่นี่ททบ 5 TV5 HD1 เป็นประจำทุกคืนวันเสาร์ตั้งแต่ 22:30 น.เป็นต้นไป กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการ นี่คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสาร ทุกกระแส ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันค่ะ ช่วงนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวภาคสนามของเรา คุณเบญจมาศอักษรนิตและเยเมียนน้ำหมากกระจาย พร้อมรอที่จะพาเราไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจ ซึ่งเกิดขึ้นทั่วประเทศไทย ไปติดตามได้เลยค่ะ
ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะ เราอยู่ที่ตลาดชาวสยามจังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้นะคะ หัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาตินำผ้ากันเปื้อน หน้ากากอนามัย และน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 มามอบให้ประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าในย่านนี้ค่ะนายขจรศักดิ์ประดิษฐานหัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติพร้อมนายรัตนะคล้ายแพรว่าที่ผู้สมัครสสนนทบุรีเขต 2 ลงพื้นที่ตลาดชาวสยามจังหวัดนนทบุรี พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่จับจ่ายซื้อของ ถึงผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 พร้อมนำผ้ากันเปื้อน หน้ากากอนามัยมอบให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคน ไว้ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นายขจรศักดิ์กล่าวว่าช่วงโควิด -19 พ่อค้าแม่ค้าได้รับผลกระทบในเรื่องของรายได้ที่ลดน้อยลง ซึ่งที่ผ่านมาทางพรรคได้ให้นายรัตนะลงพื้นที่ช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ทุกคนดีใจและขอบคุณทางพรรคที่เห็นความสำคัญของพ่อค้าแม่ค้าและชาวชุมชนในพื้นที่ค่ะจะขอเรียนถามท่านหัวหน้าพรรคนะคะว่าวันนี้ลงพื้นที่มาที่ตลาดชาวสยามนี่นำอะไรมามอบให้กับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนคะ
ครับ วันนี้ผมขจรศักดิ์ประดิษฐาน หัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็คณะ นะครับ เราได้ลงพื้นที่ตลาด ชาวสยาม บางสีเมือง ซึ่งเป็นตลาดที่ทันสมัย มีอาคารโปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็มีสินค้าบริการมากมายนะครับ ในช่วงของ วิกฤตโควิดนะครับพ่อค้าแม่ค้า ได้รับผลกระทบอย่างมาก ทำให้พ่อค้าแม่ค้าบางรายประสบปัญหาขาดทุน รายรับไม่พอรายจ่ายนะครับ วันนี้ผมและคณะ ได้ลงพื้นที่ จังหวัดนนทบุรี เพื่อที่จะมาพบปะพี่น้องประชาชน แล้วก็มารับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน
อยากจะขอบคุณทางพรรคยังไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณครับที่นำผ้ากันเปื้อนแล้วก็แมสแล้วก็น้ำยา นะครับ ฆ่าเชื้อโรคโควิดครับที่มาให้ทางตลาด ครับผมขอบคุณมากครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนบ้างคะ
ผมนี่ดูแลภายนอก ดูแทบไม่ไหวแล้วครับทุกวันนี้อยากให้รัฐบาลหรือหน่วยงานราชการมาช่วยครับ
นอกจากนี้ยังมอบน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 ให้กับนายรัตนะไว้ใช้ทำความสะอาดตลาดและสถานที่สุ่มเสี่ยงที่อาจจะแพร่ระบาดของเชื้อได้